สแกมเมอร์และการเมือง กระแสที่เกิดขึ้นเมื่อมีเสียงข่าวสารเกี่ยวกับการเข้ามาของพวกเขาในเกมการเมือง ในช่วงนี้พรรคประชาชนตอนนี้ต้องเผชิญกับการสู้รบกับตัวเอง เพื่อให้สังคมยังเชื่อใจได้ว่าพวกเขาไม่ได้กลายพันธุ์หรือเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรที่ไม่ควรเป็นหลังจากที่มีข่าวว่าพวกเขาเข้ามาอุ้มเสี่ยหนูสีน้ำเงิน และนั่งนายก พรรคสีส้มได้นำทัพมาฝ่าเกมส้มนี้ โดยใช้ประเด็นสแกมเมอร์เพื่อโจมตีพรรคกล้าธรรมและพรรคประชาชนตอนนี้เพื่อสร้างกระแสทางการเมือง และเรียกร้องว่ามีเราไม่มีเทา เพื่อสร้างกระแสเหมือนกับแคมเปญมีลุงไม่มีเรา ที่เคยมีในช่วงที่ผ่านมา แต่ที่นี้มีความแตกต่างคือพรรคกล้าธรรมไม่ได้เน้นกระแสเหมือนพรรคส้มแต่มีกลยุทธ์และเครือข่ายที่แตกต่าง ทำให้พวกเขามีแนวทางการเลือกตั้งที่เป็นเส้นทางของตัวเอง เมื่อมีข่าวว่าพรรคกล้าธรรมมีความใกล้ชิดกับเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์หนึ่งในพ่อมดการเงิน ที่มีความแนบแน่นผู้นำกัมพูชาและทักษิณ ชินวัตรก็เป็นข่าวที่ทำให้มีความสงสัย และความเป็นที่รู้จักในวงการการเมือง และเมื่อมีการเปิดชื่อว่ามีนักการเมืองหลายคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ทำให้มีการต่อสู้ชี้แจงและฟ้องร้องกันไปมา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องเผชิญกันในสังคม แต่ที่น่าสนใจคือพรรคกล้าธรรมไม่ได้เน้นกระแสเหมือนพรรคส้มแต่มีกลยุทธ์และเครือข่ายที่แตกต่าง ทำให้พวกเขามีแนวทางการเลือกตั้งที่เป็นเส้นทางของตัวเอง และไม่ได้ตามแนวทางของพรรคสีส้ม แต่ที่นี้มีความต่างของพรรคกล้าธรรมและอาจจะรวมถึงภูมิใจไทยที่ไม่เน้นกระแสเหมือนส้ม แต่มีกลยุทธ์ประทงเลือกตั้งได้ตามเป้าหมายในแบบตัวเอง พรรคสีส้มได้เรียกกระแสเพื่อปูทางสู่การเลือกตั้ง และเป็นการตอบโต้กับการเป็นฝ่ายค้ำในฝ่ายค้าน ให้กับรัฐบาลอนุทิน ที่เป็นการแสดงฝีมือในการบริหารแต่ก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ปล่อยโอกาสหลุดมือทำให้สวนโหวตเตอร์ สิบสี่ ล้านเสียงไปเปลี่ยนแปลง และนี่ก็คือโอกาสของพรรคสีส้มที่จะฉวยจังหวะในการเลือกตั้งหวังว่า จะได้ผลทางการเมืองอีกครั้งแต่ก็ต้องเผชิญกับความสงสัย และความเป็นที่รู้จักในวงการการเมือง ที่มีการเปิดชื่อว่ามีนักการเมืองหลายคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ พรรคประชาชนตอนนี้ต้องสู้กับตัวเอง เพื่อให้สังคมยังเชื่อมั่นได้ว่าไม่ได้กลายพันธุ์หรือเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรที่ไม่ควรเป็นหลังจากที่มีข่าวว่ามีการอุ้มเสี่ยหนูสีน้ำเงิน และนั่งนายก และพรรคกล้าธรรมก็ต้องเดินในเส้นทางของตัวเอง โดยมีกลยุทธ์และเครือข่ายที่แตกต่างจากพรรคสีส้มทำให้พวกเขามีแนวทางการเลือกตั้ง ที่เป็นเส้นทางของตัวเอง และไม่ต้องตามแนวทางของพรรคกระแสเหมือนสีส้ม แต่ที่นี้มีความต่างของพรรคกล้าธรรมและอาจจะรวมถึงภูมิใจไทยที่ไม่เน้นกระแสเหมือนส้ม แต่มีกลยุทธ์ประทงเลือกตั้งได้ตามเป้าหมายในแบบตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องเผชิญกันในสังคม ที่มีการต่อสู้ชี้แจงและฟ้องร้องกันไปมาเพื่อให้สังคมยังเชื่อมั่นได้ว่าไม่ได้กลายพันธุ์หรือเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรที่ไม่ควรเป็น